สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม Emirates Stadium นะครับ ในเกม Premier League คู่ Super Sunday นะครับ ระหว่าง Arsenal นะครับ พบกับ Manchester City และก็เป็นทั้งคู่นะครับ ที่เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในเกมนี้ เกมมันน่าสนใจอะไรบ้าง ผมว่าวันนี้สิ่งที่ผมอยากพูดมันติดอยู่ในใจผมเหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวผมจะพูดให้ไล่เรียงกันไปแล้วกัน แต่ผมว่าเกมวันนี้มัน มันไม่ได้มีอะไรให้เราพูดถึงชัดเจนขนาดนั้น มันก็คงเป็นเกมที่อาร์เซนอลนั้นครองครอบครองบอลซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วซิตี้เองก็ใช้จังหวะนั้นฉกฉวยกลับมาแล้วก็คือการเคาน์เตอร์นั่นเอง แล้วก็จังหวะคมกริบเลย แล้วก็ได้ออกนำอาร์เซนอลไปนะครับในช่วงครึ่งแรกอย่างรวดเร็วเลย คือหลังจากนั้นเนี่ยเกมของอาร์เซนอลส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการปั้นเกมของตัวเองแต่เกมรับของซิตี้ผมว่าวันนี้มันเหนียวเหนียวแน่นๆผิดปกติเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะครับ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ มาต่อกันเลย คือ คือด้วยธรรมชาติอะเอางี้ดีกว่า คืออาร์เซนอลหลังจากที่ถูกขึ้นนำไปครับ ก็เล่นตามเกมของตัวเองปกติ ก็พยายามจะขึงเกมไว้ แล้วก็พยายามที่จะเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ วันนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดอย่างหนึ่งก็คือบอลจากลูกเตะมุมของอาร์เซนอลถามว่าทำไมมันถึงไม่คมกริบเหมือนเดิม เปลี่ยนไปหรือเปล่าลูกโค้งของเดคลันไรซ์ไม่ทำงานหรือเปล่าคำตอบเดียวเลยครับ นั่นคือดอนนารุม่าดอนนารุม่าผู้รักษาประตูของซิตี้ครับพอเขาอยู่ในกรอบในในในเขตโทษของเขาการที่เขาออกมาชกบอลน่ะ มันทำลายจังหวะการหม่งทุกอย่างเลย มีจังหวะหนึ่งที่คาราฟิอรี่กระโดดลอยตัวขึ้นไป แต่ถ้าดอนนารุม่าไม่ออกมาชกบอลจังหวะนั้น ผมว่ายังไงก็ถึงคาราฟิอรี่เป็นประตูแน่ๆ แต่นั่นแหละครับ หลายๆครั้งที่บอลจากเดคลันไรซ์โยนเข้ามา แล้วตัวของดอนนารุม่าเองก็ออกมาปัดจังหวะเหล่านี้ได้ทั้งหมด ด้วยส่วนสูงด้วย แล้วก็ ใช้ ใช้แขนนะครับในการออกไปอ่ะ ยังไงก็ผมว่ายังไงก็ขึ้นเหนืออยู่แล้ว คนที่กระโดดขึ้นไปหม่งยังไงก็ไม่สู้กระโดดขึ้นไปแล้วใช้แขนแบบที่ผู้รักษาประตูทำ และดอนนารุม่าเองก็ทำแบบนั้นได้ดีให้กับซิตี้ ยิ่งดูผมยิ่งรู้สึกเลยว่าลูกเตะมุมจะยากขึ้นสำหรับอาร์เซนอลในเกมนี้ เพราะว่าดอนนารุม่าออกมาแล้วแม่นยำมากนะครับ ออกมาแล้วไม่สเปซสปะ ออกมาแล้วเจอบอลโดยตลอด นี่คือดอนนารุม่าหรือจังหวะที่อาร์เซนอลขึ้นไปถึงเส้นทางด้านข้างแล้วครอสบอลเข้ามาก็เป็นดอนนารุม่าอีกเหมือนเดิม นี่แหละครับดอนนารุม่าอย่างที่โอ้โหผมพอพอผมเห็นแบบนี้เกมของซิตี้มันเหนียวแน่นขึ้นจริงๆ พอได้ผู้รักษาประตูที่ดีและประสบการณ์สูงแล้วก็เนี่ยเก่งขนาดเนี้ยนะครับเข้าสู่ทีมก็ทำให้ซิตี้เองเล่นได้ดีในเกมนี้ และนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาว่าอาร์เซนอลก็พยายามที่จะเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ แต่สุดท้ายก็ทำอะไรซิตี้ไม่ได้นะครับเหนียวแน่นเหลือเกินนะครับในเกมนี้ เล่นแล้วรอโอกาสของพวกเขาเองจนกระทั่งขึ้นนำหรือแม้กระทั่งหลังจากนั้นเกมก็ยังเป็นของอาร์เซนอลแต่สุดท้ายครับซิตี้เองก็รอโอกาสของพวกเขาไม่ได้ลงไปรับกันหน้าปากประตูแต่อย่างใดนะแต่เล่นแบบอดทนแล้วรอจังหวะของตัวเองนี่คือเกมซิตี้วันนี้ ครึ่งแรกเนี่ยผมเข้าใจแบบนี้อืมผมเข้าใจแบบนี้ แวะนิดนึงแล้วกันวันนี้อาร์เซนอลใช้ทอสซานะครับเป็นปีกซ้ายแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเมริโนคู่กลางก็เป็นเดคลันไรซ์จับคู่กับชูบิเบนดี้ขวาเป็นมาดูอิเก้ก่อน แต่ในมานั่งสำรองของอาร์เซนอลมีตัวของบูกาโยซาก้าน่าน่าสนใจว่าจะลงนาทีที่เท่าไหร่ เพราะสถานการณ์ของอาร์เซนอลพอถูกขึ้นนำไปครับยังไงก็ต้องการประตูอยู่แล้วในเกมนี้นั่นนั่นนั่นจึงเป็นโจทย์เหมือนกันว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นซาก้าในรูปแบบไหนแต่ว่าพอครึ่งหลังอาร์เซนอลเปลี่ยนสองคนนะครับส่งเอเซ่ลงมายืนเป็นมิดฟิลด์รุกแทนเมริโนแล้วก็มาโดยเก้ออกไปนะครับส่งซาก้าลงมา เกมรุกของอาร์เซนอลก็ดูหวือหวาขึ้นครอบครองบอลได้มากกว่าก็พยายามจะทำทุกอย่างนั่นแหละครับ แต่สุดท้ายผมรู้สึกบางอย่างกับซิตี้วันนี้อืม คือครึ่งหลังเนี่ยเห็นชัดเหมือนกันว่าซิตี้เองก็เล่นเกมรับเป็นหลักเลยเน้นเกมรับของตัวเองเลยแล้วรอโอกาสตอนแรกกับผมเข้าใจอย่างนั้นว่ารอจังหวะเคาน์เตอร์รอจังหวะเคาน์เตอร์แม่นๆจังหวะ direct football คมๆและให้บรรดาเกมรุกของตัวเองไม่ว่าจะเป็นโดกูเอ่อฮาลันเองหรือแม้กระทั่งฟิลโฟเดนหรือเบอร์นาร์โดซินบาเหล่านี้ เป็นตัวขับเคลื่อนเกมแล้วก็ปิด job อาร์เซนอลผมคิดแบบนั้นแต่พอยิ่งเล่นไปอ่ะผมมาเอ๊ะจังหวะที่โฟเดนออกไป โฟเดนเองไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหรือไม่ได้โดนปะทะหนักๆนะผมก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเปลี่ยนโฟเดนและส่งตัวของนาธานเอเก้ลงมา พอนาธานเอเก้ลงมากลายเป็นว่าอาร์เซนอลเริ่มปิดเออขอไปครับกลายเป็นซิตี้เองเริ่มปิดเกมนี้ลง คำถามของผมเกิดขึ้นทันทีด้วยความที่ผมดูซิตี้มาผมพูดเลยนะผมดูซิตี้ไม่ได้น้อย ผมอยากถามแฟนๆของพี่ๆซิตี้กันแล้วกันว่าซิตี้ของเป๊ปเคยเล่นในลักษณะแบบนี้ไหมคือถอดถอดตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์หรือตัวรุกของเต็งแล้วใส่เกมรับลงไปแบบนี้เพื่อจะยืนให้มันเหนียวแน่นแบบนี้สำหรับผมผมไม่เคยเห็นซิตี้เล่นอืม ถ้ามีก็คงน้อยมากแต่สำหรับผมนะที่เท่าที่ดูแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นมาผมไม่เคยเห็นแบบนี้ ต่อให้เกมมันเคี่ยวแค่ไหนต่อให้มันยังไงผมว่าเต็มที่ก็เปลี่ยนเอาฮาลันออกแล้วก็ส่งบรรดาอาจจะตัวรุกที่มีความเร็วลงไปหรืออะไรแบบนี้หรืออาจจะส่งกลางลงไปเพื่อแพ็กกลางให้มันแน่น แต่ในลักษณะที่ส่งกองหลังลงไปยืนกันเป็นหน้าหน้ากระดานแบบนี้แล้วปิดเกมแบบนี้ตั้งแต่ช่วงนาทีที่หกสิบกว่าเนี่ย อืมสำหรับผมผมไม่เคยเห็น อืม และถ้าณตอนนั้นอาจหลายคนอาจจะบอกว่าก็อาร์เซนอลครองเกม แล้วก็จะให้เล่นยังไงล่ะซิตี้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเออตอนนั้นอ่ะผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่าเออก็อาร์เซนอลก็ครองเกมไว้แต่ผมแค่รู้สึกว่า ซิตี้ของเป๊ปปกติอ่ะเขาเขา เขาไม่ได้กลัวอะไรแบบนี้เออถ้าถามผมนะผมว่าเขาไม่ได้กลัวอะไรมันก็เล่นก็เล่นสู้กันไปอ่ะคือ ถ้าอีกทีมหนึ่งนะครับอย่างอาร์เซนอลวันนี้ทำเกมเข้าใส่ซิตี้ซิตี้ก็จะสวนทันทีเหมือนกันคือแลกกันอ่ะผมยังรู้สึกเลยว่าครึ่งหลังน่าจะสนุกเพราะว่าซิตี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีความจำเป็นต้องลงไปเล่นเกมแล้วผมไม่เคยเห็นซิตี้ลงไปเล่นเกมรับแบบนี้ส่วนอาร์เซนอลยังไงก็ต้องการประตูเกมมันจะสนุกมากแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ผมคิดมันแตกต่างออกไปแบบสิ้นเชิงเลย กลายเป็นว่าเป๊ปเองส่งแอเก้ลงมาแล้วผมก็รู้สึกมันเริ่มทำแม่งทำแม่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไคลแม็กกัน พอเล่นไปนะครับกลายเป็นซิตี้เองก็เริ่มทยอยเปลี่ยนเอาบรรดาเกมรุกออกไปโดยเฉพาะตัวของฮาลันออกไปแล้วก็ส่งเกมรับของเตงลงมา แล้วก็เปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเอาดอกูมายืนเป็นกลายเป็นเป็นคนที่คอยเก็บบอลและทำอันตรายให้กับอาร์เซนอลหรือพยายามจะใช้ความเร็วของเขานั่นแหละคอยป่วนแนวรับของอาร์เซนอลเพราะว่าอาร์เซนอลก็ต้องโถมเข้าใส่ซิตี้อยู่แล้ว นั่นแหละครับพอยิ่งเล่นไปนะครับเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งนาทีที่แปดสิบ คราวนี้ซิตี้เองเกมรับแบบแบบคืออาจจะบอกว่าจ๋าขนาดนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าตัวของโอไลลี่นะครับออกไปแต่ส่งจอห์นสโตนลงมามันก็คงอารมณ์เหมือนกับตำแหน่งต่อตำแหน่งเหมือนกันแต่สิ่งที่ซิตี้เป็นนะครับมันคือการปิดเกมอย่างส่งฮาลันไปแล้วส่งเอ่อนิโก้กอนซาเลสลงมาอะไรทำนองเนี้ยซึ่ง อย่างที่ผมเพิ่งพูดไปผมไม่เคยเห็นเป๊ปเล่นในลักษณะแบบนี้มาก่อน พอเป๊ปเล่นแบบเนี้ยตอนนาทีที่ประมาณแปดสิบอะตอนที่มาร์ตี้ลงมาวันนี้ผมไม่ได้ติดใจอะไรกับอาร์เซนอลไม่ได้ติดใจกับรูปแบบการเล่นของอาร์เตต้านะผมรู้สึกว่าการเล่นในลักษณะแบบนี้แล้วเปลี่ยนเอาผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งลงมาแล้วรูปแบบเกมของอาร์เซนอลมันยังคงดูแล้วมันยังทำงานได้อยู่รูปแบบการเล่นของอาร์เซนอลมันดูไม่ได้พัง ความหมายของผมที่ผมพูดมาหลายๆคลิปว่าทำไมอาร์เซนอลผมไม่ได้เห็นวิธีการเล่นแบบอื่นเลยแต่วันนี้ยังเล่นแบบเดิมได้เพราะว่าแบบเดิมมันยังใช้งานได้อยู่ก็ก็เปลี่ยนตำแหน่งลงมาแล้วในช่วงท้ายที่เปลี่ยนมาร์ตี้ลงมาก็ถอดทิมเบอร์ออกไปแล้วเหลือแค่หลังสามโอเควันนี้ผมโอเคผมยังคิดอยู่ในใจเลยว่าตอนที่มาร์ตี้ลงมาถ้ามันมันตีเสมอไม่ได้อะแพ้ซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งวันนี้ ผมไม่ติดใจอะไรอะไรในอาร์เตต้าเลยแล้วเดี๋ยวหลังจากเกมนี้ไปก็เหลืออีกโหใน premierleague อีกสามสิบกว่าเกมอ่ะสามสิบสามเกมเกมนี้เกมที่ห้าเท่านั้นเองผมว่าระยะทางมันอีกยาวไกลเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันแต่วันนี้ผมสำหรับผมนะถ้ามันจบโดยที่อาร์เซนอลแพ้ซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งผมไม่ได้รู้สึกติดอะไรกับอาร์เตต้า แต่สิ่งที่ผมติดผมติดกับเป๊ป อ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าผมติดกับเป๊ปตอนที่มาร์ตี้ลงมานาทีที่แปดสิบอ่ะ ซิตี้ก็เล่นด้วยความเหนียวแน่นซึ่งผมไม่เคยเห็นย้ำเลยนะผมไม่เคยเห็นพอผมไม่เคยเห็นมันกลายเป็นว่า แล้วทำไมเป๊ปถึงเล่นแบบนี้ คำถามมันเกิดขึ้นในหัวผมเลยว่าทำไมเป๊ปถึงเล่นในลักษณะแบบนี้ สอง หนึ่ง เพื่อสามคะแนนอย่างนั้นเหรอ นี่มันไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่นัดนัดตัดสินแชมป์ คือถ้าในกรณีนี้คือเกมที่ สามสิบเจ็ด ในฤดูกาลนี้ แล้วถ้าเกมนี้ซิตี้เล่นเพียงหนึ่งคะแนน ก็จะเป็นแชมป์ในทันที อันนี้ผมไม่ติดอะไรเลย แต่นี่มันเพิ่งต้นฤดูกาลนะครับ แล้วทุกอย่างของซิตี้ดูได้เปรียบอาร์เซนอลด้วยทั้งประตู แล้วก็รูปแบบการเล่นต่อให้อาร์เซนอลเล่นแลกกันอ่ะ ผมว่าซิตี้มีตุนอยู่ในมือหนึ่งลูกอ่ะ ก็แลกกันไป ก็แลกกันไป เพราะเกมรุกของซิตี้เองก็มี อย่างที่สองพละกำลังหรือเปล่า เกมที่ตัวของซิตี้เล่นเกม ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนลีกกับนาโปลีอ่ะ ผมก็มองกลับกันเหมือนกันเกมกับนาโปลีเองมันไม่ใช่เกมหนักของซิตี้เลย ผมเพิ่งดูมา เกมที่ซิตี้เล่นกับนาโปลีไม่ใช่เกมหนัก ดังนั้นพละกำลังของนักเตะอะไรหรือแม้กระทั่งความเหนื่อยล้าหรืออาการบาดเจ็บผมว่าไม่น่ามี สิ่งที่ผมคิดได้นะตอนนั้นเลยนะณเมื่อสักครู่นี้นะเพิ่งดูจบมาผมนั่งคิดของผมคนเดียว อันนี้ผมพูดเลยนะ มันอาจจะเป็นความคิดแบบเพ้อเพ้อของผมก็ได้ ผมรู้สึกว่าเป๊ปพยายามที่จะ ที่จะสอนให้ไม่ใช่สอนแล้วกัน เพื่อเป๊ปจะทำให้อาร์เตต้ารู้ถึงความเจ็บปวดอะรู้ถึงความแบบว่าเจ็บปวดที่เวลาถูกขึ้นนำไปแค่ลูกเดียวแล้วปิดเกมด้วยการที่เล่นเกมรับแบบจ๋าๆแบบเนี้ย มันรู้สึกยังไง มีใครหลายมีมีใครสักคนคิดแบบผมไหมผมอาจจะแบบจิตจิตหรือเพ้อเพ้ออยู่คนเดียวก็ได้นะ แต่ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ถามว่าทำไม ถ้าเราย้อนกลับไปนิดนึงอาร์เซนอลเวลาที่เล่นกับซิตี้แล้วได้ประตูขึ้นนำอ่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อาร์เซนอลก็จะลงไปเล่นเกมรับแล้วก็ยื้อยื้อเกมไปแล้วสุดท้ายก็ได้สามคะแนนมาโดยเฉือนซิตี้ไปหนึ่งลูกอะไรแบบนี้ แล้วซิตี้ก็พยายามจะทำทุกอย่างโหมบุกนู่นนั่นนี่พยายามจะบดขยี้เอาประตูขึ้นมาแต่สุดท้ายพอทำไม่ได้ พ่ายแพ้กับอาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งมันเจ็บปวดยังไงวันนี้กาเดียโอล่าพยายามจะทำให้อาร์เซนอลรู้ว่าเขารู้สึกยังไง ผมรู้สึกแบบนั้นมันไม่ใช่ความเจ้าคิดเจ้าแค้นด้วยนะแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันมีโอกาสแล้วเรารู้สึกเลยว่าวันนี้คือมันมีโอกาสที่ที่กาเดียโอล่าจะทำแบบนั้นกับอาร์เซนอลบ้างอยู่จะได้รู้ว่าเวลาที่ I โดนอะไรแบบนี้ I รู้สึกยังไง ผมคิดแบบนั้นของผมเลยนะผมเพ้อของผมอยู่คนเดียวเลยผมไม่อาจจะไม่มีใครคิดแบบผมก็ได้อาจจะมีคนมองว่าเอ้ยวันนี้ซิตี้เซฟเพื่อสามคะแนน แต่ผมไม่ได้มองแบบนั้นเพราะว่านี่มันผิดธรรมชาติของเป๊ปจริงๆเป๊ปเป็นผู้จัดการทีมที่ผมมองว่า เขาไม่เคยกลัวใคร แล้วลูกทีมเขาก็ได้ได้ความรู้สึกแบบนั้นมาเหมือนกันว่าซิตี้เองไม่เคยกลัวใครแลกก็แลกครับแลกก็แลกแพ้ก็แพ้แต่ว่าแพ้ในในความที่ตัวเองก็เป็นซิตี้ใส่ ดี เอ็น เอ ของความเป็นซิตี้ลงไปนั่นคือสิ่งที่ผมมอง ว่าวันนี้อยู่ดีซิตี้ก็กลายเป็นว่าถอดโฟเดนออกไปแล้วส่งเอเก้ลงไป แล้วก็พยายามที่จะเล่นเกมแล้วแพ็คเกมของตัวเองให้แน่น มันทำให้ผมรู้สึกถึงเกมที่อาร์เซนอลเล่นกับซิตี้นี่แหละ และอาร์เซนอลเองก็เฉือนเอาชนะซิตี้ไปด้วยเกมรับที่เหนียวแน่น วันนี้ซิตี้ก็เลยทำบ้าง แต่เกือบเหมือนกันนะ เกือบเหมือนกัน และนั่นแหละครับ พระเอกก็ลงมาอีกแล้วนั่นก็คือมาตี้นั่นเองอาร์เซนอลเองก็พยายามทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมก็ตามพยายามแล้วพยายามอีกสุดท้ายเป็นเอเซ่ตรงกลางสนามช่วงท้ายเกมเลยนะครับ ต่อเวลาวันนี้ต่อเวลาไป เจ็ด นาที เลยมีโอกาสให้อาร์เซนอลได้หายใจ ยกบอลไปให้มาตี้ มีเอเก้อยู่นะครับ อยู่ทางฝั่งซ้ายก็ไปทดแทนตำแหน่งของโอไลลี่นั่นแหละ ยืนห้อยนิดเดียวเอง เอเก้เองกับตัวของเอ่อตัวของมาตี้อ่ะอยู่ใกล้กันนะครับ อยู่ใกล้กันแล้วมาตี้ก็วิ่งตัดเข้าไป แต่สิ่งที่มันเกินไปจริงๆสำหรับมาตี้ในเกมนี้ก็คือพอจังหวะโฉบเข้าไปอ่ะนักเตะของซิตี้ก็วิ่งเข้าไปดอนนารุม่าเองก็ออกมาบีบเกมด้วย แต่สิ่งที่มาตี้ทำให้กับอาร์เซนอลคือการยกบอลข้ามหัวดอนนารุม่าเข้าไป คมเหลือเกิน สิ่งนี้เราเห็นกันมาตั้งแต่เกมกับแอตเลติกบิลเบาแล้วนะครับ กับการลงมาเป็น super sub ของมาตี้เกมนี้ก็อีกเกมหนึ่งแล้วกันสำหรับตัวของมาตี้ที่ลงมาแล้วก็ใช้ความยอดเยี่ยมของตัวเองทั้งความเร็วทักษะความสามารถครบเลย และกลายเป็นผู้กอบกู้ของอาร์เซนอลแบบชัดเจนเลย สองเกมแล้วนะครับสำหรับตัวของมาตี้ที่ลงมาเป็นผู้กอบกู้ของอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะเป็น เอ่อน่าจะเป็นโอกาสน่าจะครั้งแรกของมาตี้อืมน่าจะเป็นโอกาสครั้งแรกที่ได้เข้าไปดวลกับดอนนารุม่าแล้วทำได้ดีแบบนี้นะครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับตีเสมอให้กับอาร์เซนอลสำเร็จ ช่วงท้ายอาร์เซนอลก็ไม่ประมาทนะครับส่วนของอาร์เตต้าก็เปลี่ยนเอาชูเบเบนดี้ออกไปแล้วก็ส่งมอสเกล่าลงไปเพื่อปิดเกมเหมือนกันคือไม่อย่าว่างูอย่างนี้เลยคือเพิ่งตีเสมอได้จะมาโดนลูกที่สองผมว่ามันก็กระไรอยู่ หนึ่งหนึ่ง กับซิตี้วันนี้มันไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับอาร์เซนอลส่วนซิตี้ของกาเดโอล่าก็อย่างที่ผมพูดไป คือ คือนิดนิดเดียวอ่ะก็จะเอาชนะอาร์เซนอลได้แล้วเฉือนกันหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วอาจจะเป็นความเจ็บปวดด้วยซ้ำไปที่ผมมองว่าวันนี้กาเดโอล่าอาจจะพยายามที่จะทำให้อาร์เซนอลรู้เหมือนกันว่าเขารู้สึกยังไง ในวันที่โดนอาร์เซนอลเล่นแบบนี้ใส่พวกเขา ผมรู้สึกแบบนั้นนะใครใครอาจจะคิดว่าเอ้ยเพ้อ คือผู้จัดการทีมระดับนี้เขาไม่มานั่งทำอะไรแบบนี้หรอกเออผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมแค่รู้สึกว่า ผมไม่เคยเห็นเป๊ปเล่นอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็คิดของผมไปเรื่อยเหมือนกันเออผมก็รู้สึกว่ามันเพ้อเพ้อเหมือนกันนะแต่ว่า ไม่รู้ดิ ผมผมก็รู้สึกอ่ะเออเอางั้นดีกว่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าวันนี้หนึ่งหนึ่งของของ Arsenal City เองมีมีวิธีการเล่นที่มันมันดูแตกต่างออกไปจากที่เราเห็นแล้วกันส่วน Arsenal ก็เล่นเหมือนเดิมครับในการเปิดเกมเก็บบอลไว้กับตัวแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากพูดถึง Arsenal นิดนึง ก็คือระหว่างซาก้ากับมาดุยเก้ ระหว่างตัวของซาก้ากับมาดุยเก้แตกต่างกันยังไงผมว่าจับสองคนนี้มาวิ่งคู่กันก็ความเร็วก็คงไม่ได้ต่างกันมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นความแตกต่างของมาดุยเก้แล้วก็ซาก้านั่นคือจังหวะการเล่นครับจังหวะการเล่นของมาดุยเก้มีอยู่ไม่กี่มิติเท่านั้นเองแต่ซาก้านั้นเหลือๆเลยครับในการที่จะต้องใช้ความเร็วใช้การโยกการโยกแล้วบอลเข้าซ้ายเหลี่ยมบอลของซาก้าผมว่ามันเกินไป หลายครั้งที่เราเห็นนักเตะของซิตี้พยายามจะเข้าไปหาตัวของซาก้าแต่การที่เขาบังบอลแล้วการดีดบอลออกไปนิดเดียวอ่ะมันหลบทุกอย่างได้หมดเลยนี่คือเหลี่ยมบอลของซาก้าที่ผมว่ายอดเยี่ยมมากจะแตกต่างจากมาดุยเก้มาดุยเก้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้บอลหนึ่ง speed ต้องมาสองจังหวะการเล่นก็พุ่งไปข้างหน้าแต่แตกต่างจากตัวของซาก้าที่พยายามจะโยกแล้วก็ทำเกมอะไรบางอย่างให้กับอาร์เซนอลได้ด้วยและจังหวะการเล่นบอลของซาก้าเองก็ไหลลื่นเหลือเกิน นี่คือความแตกต่างของคู่นี้ ถ้าต้องการจรวดทางเรียบแบบรวดเร็วโป้งเดียวหาย มาดุยเก้วันนี้มีโอกาสยิงใส่ดอนนารุม่าด้วยนะครับที่ยิงระยะยิงก็ไม่ได้ไกลมากแต่ดอนนารุม่าก็เหนียวเหลือเกินตำแหน่งการยืนจังหวะการเซฟก็ต้องให้เขาจริงๆสำหรับตัวของดอนนารุม่าในเกมนี้ด้วย เกมโดยรวมส่วนใหญ่อย่างที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นเกมส่วนใหญ่เป็นของอาร์เซนอลเลยเกมของซิตี้ไม่ได้ คือคือเกมของซิตี้มันมันดูผิดไปอ่ะอืมตอนแรกอ่ะผมผมไม่ได้ติดอะไรเลยนะแต่ผมมาติดใจในช่วงท้ายๆอย่างที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่แหละที่อาเก้ลงมาแทนโฟเดนอ่ะอืม ผมว่ามันมันมันดูแปลกมันดูแปลกสำหรับตัวผมนะอันนี้อันนี้ดีกว่าสำหรับตัวผมเองเป็นอย่างนั้นก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวอีกเกมหนึ่งก็วันที่อาร์เซนอลไปเยือน City of Manchester นั่นแหละเดี๋ยวเราคงได้เห็นกันว่า ว่าวันนั้นซิตี้จะเล่นยังไงกับอาร์เซนอลเดี๋ยวเราคงได้รู้กันนะครับส่วนวันนี้แบ่งแต้มกันไป หนึ่ง หนึ่ง หรือ หนึ่ง คนละหนึ่งคะแนนก็ผมมองว่าสำหรับซิตี้เองก็ดูไม่ได้เสียหายมากขนาดนั้นเพราะว่าเกมนี้มาเยือนอาร์เซนอลส่วนอาร์เซนอลเสียหายอยู่แล้วนะครับเล่นในบ้านควรที่จะได้สามคะแนนแต่ว่าวันนี้ก็ต้องชมเกมรับของซิตี้ด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมมองว่า วันนี้เรื่องลูกเตะมุมเหมือนกันผมว่าไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสโซเวอร์เอ่อโค้ชเรื่องของ set piece ของอาร์เซนอล การที่ยังให้เดคลันไรซ์หยอดบอลเข้าไปตรงนั้นเปิดบอลโค้งเข้าไปเหมือนในลักษณะเดิมที่อาร์เซนอลเคยทำมาได้ดีแต่ว่าวันนี้สิ่งที่แตกต่างไปก็คือไปเจอกับผู้รักษาประตูอย่างดอนนารุม่า ผมว่าต่อจากนี้ไปอาร์เซนอลอาจจะต้องโยนบอลเพื่อมาตรงกลางกรอบในกรอบเขตโทษเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า เพื่อจะหนีจากการลูกชกแบบนี้ของซิตี้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าลูกเตะมุมลูก set piece ต่างๆของอาร์เซนอลจะพัฒนาไปทิศทางไหนเดี๋ยวเราคงได้รู้กันในเกมต่อๆไปส่วนซิตี้เอง อืมอยากเห็นเหมือนกันผมก็อยากไปดูแล้วก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเกมต่อๆไปซิตี้จะมีวิธีการเล่นแบบนี้ให้เราได้เห็นไหมถ้าถ้ามีให้เล่นให้เห็นก็นั่นแปลว่าซิตี้ปีนี้ซีซั่นนี้ของกาเดโอล่าจะมีวิธีการเล่นแบบนี้เข้ามาด้วยเหมือนกันนี่อาจจะเป็นเกมแรกเฉยๆก็ได้ผมอาจจะคิดมากไปเองคนเดียวเดี๋ยวรอดูแล้วรอติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆของทั้งอาร์เซนอลด้วยแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยวันนี้คนละหนึ่งคะแนนนะครับแบ่งกันไปนะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ มีทุก จะเรียกว่ามีทุกอย่างก็ก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็มีอะไรให้เราได้เห็นบ้างอาจจะดูง่วงๆไปบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มามีไคลแม็กซ์จนช่วงท้ายเกมจากมาร์ติเนลลี่นั่นเองตีเสมอให้กับอาร์เซนอลสำเร็จก็กลับมาได้นะครับส่วนแฟนๆซิตี้เองก็คงเสียดายที่แม่มันอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นก็จะเก็บสามแต้มเต็มในวันนี้ก็ก่อนจะจากลากันไปนะครับเหมือนเดิมนะผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ